วันที่ 26 ธันวาคม 2554 ที่จังหวัดพิจิตร จากสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเช้านี้ สภาพอากาศในตัวเมืองพิจิตรถูกปกคลุมไปด้วยหมอกและมวลอากาศเย็น อุณหภูมิเช้านี้ต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส โดยสภาพอากาศที่หนาวเย็นในระยะนี้ ส่งผลกระทบต่อพระภิกษุสงฆ์และสามเณรตามวัดต่างๆในเขตอำเภอเมืองพิจิตร ต้องเลื่อนเวลาการออกบิณฑบาตจากปกติ จากที่เคยออกรับบิณฑบาตในเวลาตี 5จำเป็นต้องเลื่อนเวลามาเป็นช่วง 6 โมงเช้าที่เป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อเป็นการรับไออุ่นจากแสงพระอาทิตย์และสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของพระสงฆ์และสามเณรขณะออกรับบิณฑบาต เนื่องจากพระสงฆ์และสามเณรไม่สามารถหาเครื่องนุ่งห่มกันหนาวอย่างอื่นมาสวมใส่แทนสบงหรือจีวร เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นจากสภาพอากาศได้ นอกจากนี้สภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดในระยะนี้ยังพบว่าประชาชนออกมาทำบุญใส่บาตรกันอย่างบางตา ทั้งนี้สาเหตุมาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ตื่นเช้ากว่าปกติทำให้เตรียมสิ่งของสำหรับการใส่บาตรไม่ทันเวลาที่พระสงฆ์และสามเณรออกรับบิณฑบาต อย่างไรก็ตามสำหรับประชาชนชาวเมืองพิจิตรที่ออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความหนาหลายชั้น เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย และเป็นการบรรเทาความหนาวเย็นจากสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวอีกด้วย ขวัญมงคลเทพนาคินถ่ายภาพ คณะกิจมัชฌิมา รายงาน